สวัสดีครับ ผมคนมักเลาะครับผม มื้อนี้ผมพาลงท่งลงนาครับผม เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งครับ มาหาเอาปลาข่อนนะครับผม นำท่งไฮ่ท่งนาเลยครับ นี่ครับ เบิ่งหนองนี่ครับ นี่ครับ น้ำขอดแห้งแล้วครับ น้ำขอดแล้วครับ จากการปลูกข้าวเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะทำการลงส่อนปลาเด้อครับผม เอาสวิงลงส่อนครับ นี่ครับ บ่อนอยู่เด้อครับพี่น้อง นี่บ่อนอยู่ครับ ปลาเข็งครับ น่าสิเป็นปลาเข็งครับ นี่ครับ ทีมงานเอาวิงลงส่อนครับ เอาคู่ลงไปตั้งครับ
ลง ทดสอบงาน
ทดสอบครับ
อุ้ย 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 อุ้ย
บ่อนอยู่ครับ บ่อนอยู่
อุ้ย หลายเนาะ
บ่อนอยู่ กวนคุ้นๆ ส่อนรถลงไปเลย นี่ครับ เบิ่งว่าสิได้โตบ่ครับ
แต่สิเอาวิงน้อยไปซ่อนนะอ้าย
ครับ ส่อนเลยครับ แกว่งไปแกว่งมาเลย นี่ครับพี่น้อง <laughs> อู้ เลิกครับพี่น้อง ว่ามันหนองน้อย มันบ่แม่นนะครับ เป็นโศกครับ เอาเลยครับ ส่อนเลยครับ
ปลาได้เบิ่งตะกี้ละ
โอ้ย
เห็นแล้ว คนก็หลาย
โอ้ นี่แหละครับ ปลาใหญ่มันอยู่นี่แหละครับ คักครับบาดเนี่ย ปลาใหญ่อยู่นี่ละ มีฮอดปลาลูกคอกละบาดเนี่ย
โอ้ กุ้ง ปลาอีกุ้ง
เออ เก็บเลย เก็บเลย กุ้งก็ได้ครับ
เอามายันยัน
กุ้งก็ได้ เอาครับ บาทแรกกุ้งครับพี่น้อง อู้ กุ้งหลาย กุ้งหลาย
กุ้งหลาย
เอาน้ำใส่เนี่ย เอาน้ำใส่เนี่ย เอาน้ำใส่
น้องเอาน้ำใส่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวมาถ่าย
โอ้ย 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 เอาไปก้อยเฮา
อ๋อ กุ้งพี่น้อง สอดบาทแรกครับ กุ้งเป็น 10 เลยครับ เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ กุ้งหลายบ่ เอาแล้วครับ
ได้ทั้งปลาได้ทั้งกุ้ง
คือบ่ครับ เออ เนี่ย เอาน้ำมาใส่ เอาน้ำใส่เนี่ย เอาน้ำใส่
ลองเอาน้ำใส่
อย่าเอาขี้ดินมานำเนี่ยแม่นแหละ ฮ้อนๆ เอาตัว เอาน้ำใส่ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งครับ หนองนี่ หนองแรกครับ
ไปถึงนู่น โอ้ย มันไปนู่นน่ะๆ
น้ำตื้น
ตักน้ำใส่รถ ตักน้ำใส่รถ
ใส่อีก เออ ใส่อีก นี่ครับพี่น้อง
ใส่หลายเลย น้องเอาตั้งนู่นเลย
เออ ตั้งไว้พุ่นก็ได้ ครับพี่น้อง เบิ่งส่อนหนองนี่กันครับ นี่ครับ
บาดเดียว
บรรยากาศครับพี่น้อง เบิ่งส่อน เออ ได้บ่ นี่ครับพี่น้อง ตัวปลาเข็งครับ ไป นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย กุ้ง
นี่ครับ วิธีการทำมาหากินครับผม ทำรถแข็งครับพี่น้อง
หลาย
เอาเบิ่งส่อนต่อไปครับ
ได้
เบิ่งว่าหนองนี่สิได้หลายส่ำใดครับ พี่น้อง
กุ้ง อีกุ้ง อีโตบักใหญ่
ครับ สิได้หลายส่ำใดครับ
เฮ้ยน้อง มันดีดน้ำใส่น้องเนี่ยนะ มันเลิกเนาะ
โอ้ เห็นหนองน้อยๆ ว่ามันน้ำตื้นบ่แม่นนะครับพี่น้อง
บากเลย
เพียงแอวครับ
ปลาเยอะขนาดเลยอะ
มันมื่นหม่อง
เออ ดีดน้ำต่ำๆๆ
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งครับว่าสิได้หลายส่ำใดครับ
เนี่ย ดีดน้ำต่ำๆ อยู่นี่ เอาบ่ทันมันแน่เลยเนาะ ใช่ปะ
โอ้ ครับ โอ้ย ปลาซิว น้ำแห้งขอดแล้วครับพี่น้อง ฝนเริ่มห่างไปได้เป็นเดือนแล้วครับ เดือนหนึ่งแล้วครับ
ปลามันขึ้นมานี่
ครับ บัดนี้ เอา เปลี่ยนมือถ่ายครับ เดี๋ยวผมต้องลงแล้วครับ อ่ะ มือเข้ามา
นี่เด้อ สิดัง นั่งถ่ายเลย โอ้ย มาครับ
ไปเลย
เบิ่งเด้อ คุณ ซอยกันแล้วบัดนี้ ได้บ่ ได้บ่
ได้ ได้ครับ ได้
กุ้งลาย
ใส่เจียนมาปลาอยู่นะ นี่บ่
ครับ นี่ครับ ตกปลาครับ
โอ้ ดีจ้ะ นี่ นั่นล่ะ ฮ่องนั่นล่ะ มันขึ้นมาไหม ขึ้นมาตามฮ่องนั่นไหม ที่ตาตอนน้องกวนนั่น
เด้ออีกหม่องหนึ่ง เกิดมันหม่องนั้นตอนนั้นได้ปลาดุกเนาะ
มีแล้วนี่
ปลาค่อครับ ปลาค่อน้อย
เออ นั่นล่ะ กี้เห็นอยู่
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ ปลาค่อน้อย
โอ้ย ยิงพอคิด
ครับพี่น้อง หนองนี่ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ มันเลิกครับผม นี่ครับ เลิก พอได้กินอยู่ครับหนองนี่ เดี๋ยวเฮาไปหนองใหม่ต่อครับ หนองนี่เลิก เดี๋ยวถ้าน้ำแห้งก็ดี เดี๋ยวค่อยมาสอนใหม่ครับ นี่ครับ เบิ่งนะ น้ำมันเลิกแฮงครับ นี่ เพียงแอวพุ่น น้ำเบิ่งลดระดับน้ำ เดี๋ยวรอน้ำลดตัวนี้ครับ มาสอนใหม่ครับ ไปครับ ไปหนองใหม่ครับ หนองนี้ครับพี่น้อง มีบ่มีครับ เบิ่งกันครับ ว่าจะมีตัวไหม แล้วครับพี่น้อง ได้ฮอดแมงดาครับ
โอ้
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ หมาน หมาน หมาน
หมานครับ เอา
หลายครับ
คุมาครับ คุมาใส่
โอ้ หลาย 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 มีฮอดปลาดุก
นี่ครับ
โอ้ มีปลาดุกน้อยนำ
นะครับผม มก
เร็ว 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 กุ้งใส่ออก
นะครับ เบิ่งวิ่งนั่นครับ วิ่งน้อยครับ โอ้ย ลูกมัน แม่มันไปไสน้อ
ลูกแมงดาบ่ อ้าว แม่มันเอาไปกินนั่น
แม่ปลานี่แหละครับ แม่ปลาดุกนี่ ครับ เบิ่งวิ่งนั่นครับ เบิ่งวิ่งนั่น ได้บ่วิ่งนั่น นี่ครับ พอได้กินกันดีครับพี่น้อง มาให้มานะ เอ้า ไปใส่ซ้ำละแมงดานะ บ่เห็นซ้ำ ไต่นี้ซ้ำ
อยู่ไส บ่ทันไต่ แถวนี้บ่ นี่ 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 เร็ว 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 เร็ว
ครับ นี่ครับ
เบิ่งวิ่งนี่
มีแต่ขี้เหอะ
มีแต่ขี้เหอะ ได้อยู่ ว้าว มาแล้ว
นี่ครับ กุ้งครับ นี่กุ้งครับ
โอ้ อีปูน้อย
นี่ครับ น้ำลดครับ น้ำคอนครับ ปลาคอน ปลาคอน
กุ้ง กุ้ง
ปลาคอนยามดำนาครับพี่น้อง บ่แม่นปลาคอนยามเกี่ยวข้าวนะครับ
กุ้ง กุ้ง กุ้งครับ ดูตัวกุ้งเอา ไปนู่นแล้วยิ้ม
ครับน้องนี่
โอ้ย ได้ส่ำนี่
ครับ เดี๋ยวไปหนองใหม่ครับ นะครับพี่น้อง นี่ครับ เลาะมาครับ นี่ครับ หนองน้อยๆครับ ปลาคอนครับ <laughs> นี่ครับ เบิ่งอยู่ในสวิงครับ ซ่อนเมื่อกี้นี่ นี่ครับ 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 ปลาหมอ ปลาเข็ง ปลา นี่ครับ
โอ้ย มากยัง
ตัวน้อยๆ ก็มีพิษมีภัยเนาะปลาดุก
ปลาเข็ง
ปวดบ่
นะครับ ก็คือสนุก นี่ นี่ โอ้ นั่นนั่นนั่น นี่ครับพี่น้อง เอาปลาข่อนครับพี่น้อง ปลาข่อนยามดำนาครับ โอ้ เห็นแล้วนะ บางนึงเนี่ย เห็นฮอดหัวคูรูอยู่เนี่ย นี่ครับ เก็บปลาเข็งใส่กระแป๋งกันครับ
มันเร็วเลย
โอ้ ยิบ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 อยู่ ปลาดุก ปลาดุกน้อย
นี่ครับ
มีพิษเหลือหลายเลย
นี่ครับ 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 ตัวปลาครับ นี่ครับ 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 ทั้งกุ้งทั้งปลาครับผม นี่ครับ หนองน้อยๆ ครับ น้ำแห้งก็สิเบิดแล้วครับ ฝนขาดช่วงเดือนหนึ่งแล้วครับ เบิ่งข้าวครับ กำลังแตกกอครับ พี่น้อง
เอาแมงดา น้องแมงดา
อ้าว ไต่ไปแล้วครับ เอา
เกย
แมงดาน้อยครับ
ได้สองตัวแล้วบ่ แมงดาน้อย
แมงดาน้อย
เออ สองตัว
สองตัวแล้วครับ
ได้แมงดาตัวแล้ว
คุณครับอีก คุณครับ แม่เพิ่นก็ไปหาคือกันครับ คุณย่างไวๆ ไปคุณครับ แม่เพิ่น คุณครับ แม่เพิ่นย่าง อู้นครับ คุณ มัวๆ ใกล้ๆ คุณครับ ไปหาซ่อนครับ หาซ่อนปลาข่อนครับ
เพิ่นเห็นเฮาซ่อนไง เพิ่นว่ามี
นี่ครับ เบิ่งต่อครับ
เออ แมงดาน้อย ลูกมัน ตะกี้เขาเอาแม่มันไปกินเด้ มันไข่ไว้อยู่เด้ เดี๋ยวไข่มันทิ่มไว้ มันแตกออก
ไปครับ เดี๋ยวไปหนองใหม่ต่อครับพี่น้อง
โอ้ย หมกอยู่เด้อนี่ หมกรวม
ไปหนองใหม่ต่อครับ ไป พี่น้อง บาดนี้ย่างมาจนสิสุดคันแดนแล้วครับ นี่ครับ น้ำแห้งคักแล้ว นี่ครับ เลี้ยงน้องน้อยๆ เอาเจาะเลยครับ จักสิได้บ่ได้ครับ เบิ่งกันครับ มีแต่ขี้ตมอ้อยต้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเป็นจั่งใดก็สิไปเบิ่งบัดล้างแล้วเนาะครับ ได้หลายส่ำใด เดี๋ยวบัดขึ้นบ้าน เดี๋ยวไปล้างให้เบิ่ง นี่ครับ บรรยากาศครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นบ้านเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะ จักเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ได้ย่างเบิ่ง แห้งเบิดครับพี่น้อง ฝนขาดประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาครับ เดี๋ยวก็สิขึ้นแล้วครับ บัดนี้ เบิดละ แห้งเบิดแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งกันครับ ว่าได้หลายส่ำใดครับพี่น้อง พี่น้อง ครับพี่น้อง หลังจากไปลงนาไปแล้วครับ ไปส่อนมาได้แล้วครับ นี่ครับ ปลาที่ได้ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ กำลังสิคัดกุ้งครับ คัดกุ้งออกมา มาสิเอามาก้อย มาตำแจ่วกุ้งเนาะครับผม อันนี้ก็ปลาเข็งนะ ปลาเข็งน้อยครับ พอหมกครับ กำลังพอดี เบิ่งน้ำหนักก็สิได้ประมาณโลหนึ่งนี่แหละครับ พอดีครับ พออยู่พอกินครับผม นี่ครับ ชีวิตบ้านๆครับผม ไปบางหนึ่งก็ได้ ก็พอได้อยู่ได้กินครับผม สรุปแล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผม ช่องผมคนมักเลาะครับ เดี๋ยวเบิ่งคลิปหน้าสิมีหยังมาเสนออีกก็คอยกดติดตามกันไปครับผม ว่าคนมักเลาะสิไปไส สิเฮ็ดอีหยัง สิพาเฮ็ดอีหยัง เบิ่งหยังหลายๆอันหลายๆอย่างครับผม เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ